มันดึงอยู่บ่มันดึงอยู่บ่ ตึกๆอยู่บ่ ค่อยๆห้าวเบิ่ง มันไม่มีน้ำดอกมันเป็นนั่นผัก
พัก
กัน คล้ายๆผักเกษตรน้ำบ่
ผู้เลิกวันนี้เลย
มันสิบึบดูดิระวัง ไผกลุ่มมันนึง้
โอ ย จะลงไหมวะ
โอ้ยลงรถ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  เคยลงอยู่หังไม่อยากลง <laughs> เอา วางหันต่ำไผกลุ่มเลย สิอยู่บ่อยู่นะครับเพราะว่าแหไหมแหไหมแหไหม เป็นได มีหน่วยอยู่บ่ มี ศูนย์มีหยังบ่
ก็เป็นเงียบๆอ่ะเนี่ย
เงียบบ่ห่วย
ไปละมั้ง
จากเมื่อกี้มันไผขึ้นเนาะ มันจะไปเร็วแท้ เงียบบ่
ยังเอาเงียบวะ
เงียบติห่วย อันนี้คือจังมีเม็ดขึ้นอยู่
ดึงมากเหรอ
ที่ขาบ่สิอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยขาดเลยเนี่ยถือว่าสั้น
ไป ขาดบ่
คือพอซูนบ่อย่าง
มาสู้มาหยัง
ที่มันต้องสู่มือตัวเนาะ
มาสู่มือบ่
เพราะว่าบึ้มบึ้มทั้งบึ้มทั้งนั้นนะ
ทางบึ้มไปลาดเลยติ โอ้ยอย่าว่าขาดเด้อ
โอ้ยมีอย่างบ่เหลือหรอก
ยังบ่ยังบ่
คือบ่ดิ้น
บ่ดิ้นบ่
มันตายทำเขาแล้ว
นอนเผาบ่นอนเผาซะเด้อ แห้งหนาว จะบอกว่า
น้ำมันลึกน้ำหรอน้ำมันลึกนะพ่อคือบ่ซูน โอ้
โอ้โอ้ แม่นอยู่บ่
ดึงมือไข่นะดึงมือไข่นะหัวขึ้นบ่ได้
โอ้โอ้นี่คือขาบ่
บ่ฮู้
บ่ฮู้เอาคือโอ้เอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ เอาหูดำหูดำบ่บ่แม่น แม่นเทโพบ่
ตัว
หูดำบ่ ได้แล้วครับ เอา
พี่มีถังใช่ปะ เยี่ยมครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เจิมแหใหม่ครับเจิมแหใหม่
เจิมแหไหม แห8 เซน นะครับเอ็นเบอร์40
โอ้ เบอร์40 นะเจิมแหใหม่นะครับ
12 ศอกนะครับ แหไหม ถือว่าหมานอยู่ ป่าแม่นป่าหยังมันเป็นป่าเทโพเนาะต้องเข้าหูดำเด้เทโพ อันนี้ป่าหยังป่าสวายบ่
น่าจะเป็น
นี่ป่าหยัง
ตาตำ
ป่าบึกบ่
ตาตำ
มันมีป่าบึกอยู่ดิ อันนี้ใส่ประมาณจาก2 โล
2 โลเนี่ยนะครับ
2 โลกว่าเนาะ โชว์อีกหน่อยไหมยกขึ้นอีกไหม นะครับโอ้ครับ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 สุดยอดครับสุดยอดครับ
โอ้ ใหญ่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 2 ถึง 3 โล
อืม